สวัสดีค่ะสำหรับลายนี้นะคะก็จะเป็นกุหลาบป่านะคะ ซึ่งจะเป็นกุหลาบป่าแบบที่สองนั่นเองนะคะ เพราะว่าแบบแรกเนาะเราก็ทำไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบที่สองซึ่งจะเป็นการใส่กลีบสีเขียวด้านนอกนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปเตรียมริบบิ้นนะคะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเซนนะคะ เราจะทบครึ่งก็ได้หรือว่าเราจะไม่ทบครึ่งนะคะ เหลือปลายริบบิ้นให้ริบบิ้นให้ห่างกันประมาณสามเซนแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะมีริบบิ้นกากเพชรด้วยนะคะนี่เอาไว้ประกบคู่นะคะ เวลาที่เราขึ้นลูกส้มเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการพับกันค่ะ วิธีการพับของเรานะคะ เราก็จะจับริบบิ้นที่เราทบไว้นะคะ แบบนี้นะคะนำมาคล้องนะคะ ขึ้นเป็นฐานสี่ก่อนค่ะ เราจะทำเป็นฐานสี่ก่อนนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นฐานแปดค่ะ ทำฐานแปดต่อเลยนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดขึ้นด้านบนค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมาทั้งหมดให้ได้สี่เส้นค่ะ จากนั้นก็ปล่อยเส้นด้านบนลงมานะคะ หนึ่งเส้น แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปแทนนะคะ แล้วก็ปล่อยเส้นด้านบนลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปแทนนะคะ ปล่อยเส้นด้านบนลงมา หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปนะคะ เราจะทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเราเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายจากด้านบนค่ะ จากนั้นเราก็นำริบบิ้นทั้งสามเส้นตรงนี้มาสอดเก็บนะคะ สอดเก็บเหมือนกับในตัวอย่างนี้เลยค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราก็ทำการดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้เป็นลักษณะกลมๆเหมือนกับลูกส้มนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะจับริบบิ้นนะคะ พาดไปสามเส้นค่ะ ข้ามไปสามเส้นนะคะ ข้ามไปทีละสามเส้นเลยค่ะ จนเราเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้าย จับผ้าไปสามเส้นให้ได้เหมือนกับตัวอย่างนี้เลยนะคะ ทำตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ จากนั้นก็สอดเก็บค่ะ
ฝนตกลงมาเธอไม่อยู่
เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการดึงให้กระชับอีกรอบค่ะ จากนั้นนะคะพลิกกลับด้านมาเราก็จะมาสอดเก็บนะคะ สอดลอดผ่านสามเส้นนะคะ สอดไปให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ
คิดถึงเธอนะอย่างแรงกล้ากลางดึกเงียบงันไม่มีเสียง มุมมืดในใจก็นั้นสอบฝันสลายลงเหมือนไร้หวังหมอกในใจเธอไม่มี
เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็ทำการดึงให้กระชับอีกรอบค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำริบบิ้นกากเพชรนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรสีเหลืองนะคะ ทีแรกเรากะว่าเราจะใช้เป็นสีชมพูนะคะ เราขออนุญาตเปลี่ยนริบบิ้นนะคะ เราจะใช้เป็นสีเหลืองแทนนะคะ ใช้ริบบิ้นกากเพชรนะคะนำมาสอดใต้เส้นสีขาวค่ะ สอดใต้เส้นสีขาวนี้นะคะ แล้วก็วัดความยาวให้ทั้งสองเส้นนี้เท่ากันนะคะ จากนั้นเราก็ตัดปลายริบบิ้นออกค่ะ เราจะทำแบบนี้ให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ สอดเข้าไปใต้เส้นสีขาวนะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ สอดลอดผ่านสามเส้นแบบนี้ จากนั้นเราก็ จับปลายริบบิ้นนะคะ ให้เท่ากันเลย แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ เมื่อเราทำจนครบทั้งหมดแปดเส้นแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาพับเส้นนี้นะคะ เริ่มจากเส้นด้านบนก่อนค่ะ บิดริบบิ้นนะคะ สอดกลับลงมานะคะ สอดลอดผ่านสองเส้นค่ะ แล้วก็ดึงเบาๆนะคะ ดึงให้ชิดกับตัวดอกเลยนะคะ ดึงจับเป็นคู่นะคะ ให้ชิดกับตัวดอกแบบนี้เลยค่ะ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ใครที่ไม่ถนัดหรือว่าสอดยากเราก็ใช้ริบบิ้นนำร่องได้นะคะ บิดไปด้านหน้านะคะ โค้งกลับลงมานะคะ ปลายริบบิ้นนี้นะคะ ก็จะชี้กลับมาหาตัวเรานะคะ แล้วก็เราจะสอดลอดผ่านสองเส้นนะคะ ถ้าเราสอดลอดผ่านสองเส้นจะสวยมากค่ะ จะเป็นกลีบที่สวยนะคะ เราจะสอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นไปเลยค่ะ
ที่พัก โอ้ความเหงามันลึกในใจ ไม่เคยจางหายจากสายตา เสียงหัวใจเรียกหาเธอทุกครา เช้าฟ้ายังหม่น มองดูรอบกาย ทำไมเธอจากไปไปลับลา
เราก็จะค่อยๆสอดไปให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะเพื่อนๆอ่าค่อยๆสอดไปเลยค่ะ บิดไปแบบนี้นะคะ สอดกลับมานะคะ สอดลอดผ่านสองเส้นนะคะ เดี๋ยวไปสอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ
เธอคือแสงดาวที่ใจคอยหา หนาวใจในห้องเล็กช่างเหงา เป็นยังไงบ้างที่ตรงนั้น ในฝันเริ่มหายใจไม่ออกโอ้ความเหงามันลึกในใจ ไม่เคยจางหายจากสายตา เสียงหัวใจเรียกหาเธอทุกครา
เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้เท่าๆกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จับริบบิ้นทั้งหมดไว้ก่อนค่ะ รวบริบบิ้นทั้งหมดไว้นะคะ ปล่อยไว้ เส้นหนึ่งค่ะ ปล่อยไว้เป็นคู่นะคะ ปล่อยไว้คู่หนึ่งแบบนี้ บิดไปด้านหลังให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นบิดกลับมา แล้วก็สอดลอดผ่านสามเส้นนะคะ ข้ามริบบิ้นก่อนค่ะ เราจะข้ามริบบิ้นหนึ่งถึงสองเส้นก็ได้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดเลย จะชอบเลยนะคะ แบบนี้เราจะลองข้ามริบบิ้นสองเส้นนะคะ เราสามารถข้ามริบบิ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเส้นหรือสองเส้นก็ทำได้เหมือนกันค่ะ บิดไปแบบนี้นะคะนี่ บิดไปด้านหลังแล้วก็โค้งริบบิ้นกลับมานะคะ ข้ามริบบิ้นไปหนึ่งถึงสองเส้นก็ได้ จากนั้นก็สอดนะคะ สอดตรงนี้จะเป็นการสอดลอดผ่านสามเส้นนะคะ อันนี้ริบบิ้นอาจจะบังตัวเราไปหน่อยเนาะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เส้นต่อไปที่เราจะสอดนะคะนี่ สอดลอดผ่านสามเส้นนะคะ จากฝั่งขวามือค่ะ ขวามือของเรานี่แหละ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ค่อยๆทำไปแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ
เพราะความเหงามันลึกในใจ ไม่เคยจางหายจากสายตา เสียงหัวใจเรียกหาเธอทุกครา
สำหรับกลีบหรือว่าเกสรนะคะสำหรับเกสรตรงนี้นะคะ เพื่อนๆมือใหม่นะคะ อาจจะสับสนไปนิดนึงนะคะ เราก็ดูให้เข้าใจก่อนนะคะ ดูหลายๆรอบให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือทำก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ กุหลาบป่านี้นะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่สามแบบนะคะ
ดอกไม้ที่จัดให้เธอ มาจากใจไม่หวังอะไร แค่ให้เธอ เป็นเธอเรื่อยไปยิ้มมาให้ฉันสุขใจ ทุกเลี้ยงเจ้าเป็นร้อยพัน โลกที่มันไม่มีดวงดีเธอคือดอกในใจฉันนี้มีแต่เธอเธอเท่านั้น ดอกไม้นี้ออกแบบมาเพื่อเธอ ไม่ว่าเธอจะไปไหนดอกไม้นี้จะอยู่ในใจ ไม่มีใครทดแทนเธอได้เลย
เส้นสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆถ้าเราไม่อยากจะดึงแน่น เราก็ดึงหลวมๆก็พอนะคะ แล้วก็จัดกลีบให้สวยงามนะคะ ลายนี้สวยมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณต้นฉบับสวยๆนะคะ ส่วนต้นฉบับนะคะ นิดหน่อยก็จะใส่ไว้ในคำอธิบายแล้วกันนะคะ สำหรับต้นฉบับเดิมนะคะ จากนั้นเราก็จะสอดเก็บนะคะ สอดเก็บริบบิ้นจากด้านหลังเนาะ อันนี้เราจะมาสอดเก็บริบบิ้นจากด้านหลังก่อนนะคะ
ใจที่ให้อย่าร้องไห้ เธอคือไฟส่องทางฉัน ถ้ามีเธอ
สอดลอดผ่านสามเส้นนะคะ สอดลอดผ่านสามเส้นเลย สอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะเพื่อนๆ
ทุกวันเป็นวันสำคัญ ดอกนี้มันมีชื่อเธอ ดอกไม้นี้ออกแบบมาเพื่อเธอ ไม่ว่าเธอจะไปไหนดอกไม้นี้จะอยู่ในใจ ไม่มีใครทดแทนเธอได้เลย เธอคือฝันฉันคือใจ เราจะไปด้วยกันเสมอ ตอนนี้และตอนหน้ามีเธอเคียงใกล้ตลอดไป
เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำริบบิ้นสีเขียวนะคะ ซึ่งเป็นริบบิ้นกากเพชรใสเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เราจะมาสอดใต้เส้นสีขาวตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดลอดผ่านสามเส้นก็ได้นะคะ ทุกคน เราจะสอดลอดผ่านสามเส้นก็ได้นะคะ ง่ายดีเนาะ ทำง่ายด้วย สอดลอดผ่านสามเส้นตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ กับเส้นสีขาวนะคะ ดึงขึ้นไปค่ะ นี่ดึงขึ้นไปเลยนะคะ ให้วัดความยาวให้เท่ากันเลยกับเส้นสีขาวนะคะ จากนั้นเราก็ตัดปลายริบบิ้นออกค่ะ ตกแต่งปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดออกเลยค่ะ เส้นต่อไปทำเหมือนกันนะคะ นี่สอดลอดผ่านสามเส้นขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ วัดความยาวให้เท่ากันเลยนะคะ วัดความยาวให้เท่ากันเลยทั้งหมดตรงนี้ก็จะมีอยู่สามเส้นใช่ไหมคะ อ่า เราจะมีอยู่สามเส้นเนาะ ที่เราจะทำอ่ากีบนะคะ จากนั้นเราก็ตัดปลายริบบิ้น เราจะทำแบบนี้นะคะ ทำในลักษณะเดียวกันนี้ให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ เมื่อเราได้ทั้งหมดแปดเส้นแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มทำกีบชั้นนอกกันเลยนะคะ บิดมาให้ได้ลักษณะนี้ แล้วก็ปัดกลับลงมาค่ะ นี่ แล้วก็สอดในช่องถัดไปเลย ไม่ต้องข้ามริบบิ้นนะคะ จับให้ได้พร้อมกันทั้งสามเส้นของริบบิ้นนะคะ นี่แล้วก็ดึงให้เป็นลักษณะนี้นะคะ ไม่ต้องดึงแน่น เส้นต่อไปนะคะ ดูอีกรอบนึงค่ะ จับริบบิ้นนะคะ บิดกลับมาหาตัวเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ปัดกลับลงมาให้ได้แบบนี้ มือข้างซ้ายแล้วก็จับกีบไว้ค่ะ มือข้างซ้ายเราจะจับกีบไว้ จากนั้นเราก็สอดลงมานะคะ ดันกีบไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ ดึงเบาๆนะคะ จัดกีบไปด้วยก็ได้ ใครที่ถนัด แล้วก็จัดกีบไปไปเลยก็ได้ค่ะ เส้นต่อไปทำเหมือนกัน บิดมาหาตัวเราค่ะ บิดกลับมาหาตัวเรานะคะ บิดปลายริบบิ้นกลับมาหาตัวเราค่ะ แล้วก็สอดในเส้นถัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องข้ามนะคะ ไม่ต้องข้ามริบบิ้นเลย บิดริบบิ้นกลับมาหาตัวเรานะคะ ทั้งสามเส้นจับให้ได้เสมอกันนะคะ ให้ได้แบบนี้ มือข้างซ้ายแล้วก็จับกีบไว้ แล้วก็ปัดริบบิ้นกลับลงมานะคะ สอดในเส้นถัดไปนะคะ อันนี้เราจะทำวนไปทางฝั่งซ้ายเนาะ เดี๋ยวทำทำวนไปทางฝั่งซ้ายนะคะ เราจะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็ค่อยๆทำไปให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเหมือนเดิมนะคะ บิดกลับมาปัดกลับลงมาแบบนี้ง่ายค่ะ เป็นกลีบที่ทำง่ายมากนะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ นี้จะเป็นแบบที่เราปรับปรุงมาค่ะ เป็นแบบที่เราปรับปรุงมาใหม่นะคะ จริงๆแล้วก็สามารถทำได้หลายแบบนะคะสำหรับกลีบนอกนะคะ
ดอกไม้นี้ออกแบบมาเพื่อเธอ ไม่ว่าเธอจะไปไหนดอกไม้นี้จะอยู่ในใจ ไม่มีใครทดแทนเธอได้เลยใจที่ให้
จัดกลีบไปเลยก็ได้ค่ะทุกคน เราจะจัดกลีบไปเลยก็ได้ เส้นสุดท้ายตรงนี้เราก็จะสอดลงมานะคะ
ร้องไห้ เธอคือไฟส่องทางฉัน เธอมีเธอทุกวันเป็นวันสำคัญ
ดึงให้กระชับนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันเลย เดี๋ยวเราก็จะไปทำการจัดกลีบอีกรอบค่ะ กลีบไหนที่ไม่เท่ากันก็พยายามจับริบบิ้นของเราให้เท่าๆกันนะคะ เมื่อเราจัดความเรียบร้อยเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราจะมาเก็บริบบิ้น เราจะตัดออกเลยค่ะ ตัดให้เหลือความยาวประมาณสองเซนครึ่งนะคะ ตัดทั้งหมดให้ได้แปดเส้นค่ะ ตัดทั้งหมดเลย เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ ให้เหลือประมาณสองเซนครึ่ง อย่าตัดสั้นจนเกินไปนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็สอดเก็บเลยค่ะ สอดเก็บจากด้านหลังค่ะ สอดขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็สอดขึ้นไปเหมือนเดิม สอดไปให้ครบทั้งหมดแปดเส้น ค่อยๆสอดไปเลยค่ะ สอดเข้าไปแล้วก็ กดริบบิ้นไว้ด้วยก็ได้นะคะ กดเบาๆนะคะ กดเบาๆ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับกุหลาบป่าแบบที่สองนะคะ กลีบตรงไหนไม่สวยนะคะ เพื่อนๆเราก็พยายามจัดกลีบตรงนี้เข้าให้เท่าๆกันนะคะ นี่ ใช้แหนบค่ะ หมุนแบบนี้นะคะ หมุนกลีบให้ได้แบบนี้นะคะ นี่ กลีบของเขาก็จะอยู่ทรงสวยงามแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับใช้หรือว่าลองใช้ดูแล้วกันนะคะ